เราซื้อหมูกรุบไปแล้วเรามาลองชิมกันเลยดูซิว่ามันจะ อร่อยไหมเป็นหมูกรุบแล่ นี่ไง เรากินรสหม่าล่าไปแล้วเหลือแต่รสดั้งเดิม เรามาชิมกันเลย เรามาชิมกัน เรามาลองชิมกันเลยแต่เราจะเล่าอะไรให้ฟังนะว่าข้างในในนี้มันจะเล็กแต่ถ้าข้างนอกมันจะใหญ่ เรากินรสหม่าล่าไปแล้วเหลือแต่รสดั้งเดิม เรามาลองชิมกันดีกว่าว่าเราจะอร่อยไหม เรามาลองชิมกันเลยว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่า
แกะเลยค่ะ
จริงเลยเหรอ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ
ดูข้างในด้วย ดูข้างใน โอเค
กินไหมแก
บอกรสชาติมาเลยค่ะ
มันจะเผ็ดนะเผ็ดสองรสเลยถ้าเพื่อนๆกินเผ็ดไม่เป็นอย่าซื้อหาซื้อกันนะถ้าเพื่อนๆกินเผ็ดเป็น
กรุบไหม
กรุบ กันได้
คายมาก่อนเอาคายมาก่อน
เรากินไปแล้วมันเผ็ดมากเรากินกันไปแล้วใช่ไหมแล้วเรารีวิวกันเสร็จแล้วเพื่อนๆอย่าเราไปชิมกันนะสรุปว่าเด็กกินไม่ได้เพราะว่าเผ็ดสองรส เราจบการรีวิวกันแล้วจบการรีวิวแล้วบ๊ายบาย